ขอเรียนเชิญท่านสมชายนะคะ จาก ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางนะคะ และท่านผู้อำนวยการสำนักงานสุพรรณบุรีด้วยค่ะกราบเรียนเชิญท่านด้วยนะคะ และนี่คือความยิ่งใหญ่นะคะของสุพรรณบุรีเฟสติวัล สองพันสิบสาม ค่ะ อ้าวพี่แชมป์แชมป์ลำสวัสดีค่ะ อาชิดๆกันหน่อยนะคะ อ้าวเชิญแดนเซอร์มาเลย และสาวสวยของเราจะรอช้าอยู่ทำไมปุ๊กลุกเชิญเลยจ้า อ้าวทุกคนกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ มาเลยจ้ะเด็กค่ะ เอาค่ะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเหล่าศิลปินดาราด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้พบกับความบันเทิงอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะประตูมังกรยักษ์ของเรา